ครับวันนี้ก็จะมา สอนเกี่ยวกับ การทำเตียงนะครับ เตียงก็คือเอาไว้เป็นที่เกิด ของเรานะครับ เวลาเราตาย ก็ สมมติว่าเรามาตัวเปล่านะครับ เราก็ ต้องมีมีดนะครับเนี่ย search จากก้อนหิน คราฟมีดขึ้นมาอันนึง หรือจะไปฟาร์มหาแถวในเมืองนะครับ มีด นี่ได้มีดมาแล้ว จากนั้นก็ไป วางเตียงนะครับ วาง กดแท็บ มาแล้วก็กดคราฟนะ อันนี้คือเตียงแบบง่าย กดวางไป เตียงก็จุดเกิดก็จะมี3แบบนะครับ เป็นเตียง อย่างนี้คือสร้างง่ายสุดแล้ว แล้วก็จะมีเตียงแบบ shelter นี่ shelter อันนี้ก็เป็นจุดเกิดเหมือนกันนะครับ shelter แล้วก็มีเตียงแบบแข็งแรงอีกประเภทหนึ่ง เป็นเตียงนอนเลย นี่ bottom bed อะไรเนี่ยนะ นี่ จุดเกิดหรือเตียงเกิดมี3ประเภท เราก็จะสร้างแบบง่ายกัน อันนี้ก็ทำลายทิ้งไป จากนั้นก็เติมอุปกรณ์นะ ก็เป็นไม้กิ่งไม้ยาว3พวกเชือก15เมตร แล้วก็มีดนะ เราก็จะหากิ่งไม้กัน นี่กิ่งไม้เราก็ได้จากการตัดนะครับ ตัดพุ่มไม้ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ตัดไม่ได้นะ ต้องมีขวานเนี่ยได้กิ่งไม้ยาวมา1โอเค ไม่พอก็ต้องหาเพิ่มนะครับ นี่ ถ้าเป็นพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ก็จะเจอกิ่งไม้ยาวเลยนะ ดูพุ่มใหญ่ๆเข้าไว้นะครับ นี่กิ่งไม้ยาวเพียบเลย เราก็ใช้แค่3อัน ก็ถือไป3อัน โอเค ได้ครบแล้วก็จะไปที่เตียงเลยนะครับ นี่ เราก็เติมลงไปเลยกด F เพื่อเติมนะ F เติมครบปั๊บ เราก็จะทำเชือกนะ ทำเชือก เชือกก็ได้จากไหนนะครับ ก็เสื้อผ้าเรานี่แหละ นี่คลิกถือมีดต้องสำคัญต้องมีมีดนะ คลิกขวา แล้วก็ตัดเลย cut to rack นี่ได้ผ้าแล้ว ได้ชิ้นเล็ก แล้วก็ต้องใช้ชิ้นเล็กนะ อันนี้มันเป็นชิ้นใหญ่ก็ตัด into script ได้นะ นี่ต้องใช้เชือกเล็ก ก็ตัดผ้าใหญ่ก็จะได้เป็นเชือกหรือผ้าเล็กชิ้นเล็กนะ 5 ชิ้น ต้องตัดให้ได้ 5 ชิ้น นี่ 3 ก็ตัดอีก 1 ชิ้น มันจะกลายเป็นเชือก 1 อัน เชือกอันนี้ก็ยาว 10 เมตร นี่ครับ เชือกจากผ้าคืออันสีดำนะ ถ้าอันเนี้ยก็ต้องเชือกจากไม้คือกิ่งไม้เล็ก 5 อัน นี่เราก็คราฟเลยเป็นเชือกจากผ้า 5 ชิ้น นี่ก็ได้แล้วกด F เติมได้เลยนะ นี่มันยังขาดอีก 5 เมตรเห็นไหม เราก็คราฟเพิ่ม ใช้เชือกอีกอันหนึ่ง ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตัด เติมก็ได้มาเหมือนเดิม ก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ ตัดสคริปต์ ตัดอีกอันหนึ่งให้ได้ 5 ชิ้น ก็คราฟเลยนะครับ เหลืออีก5เมตรก็กด F เติมเนี่ยมันจะเหลืออีก5เมตรนะ ใครจะเก็บไปก็ได้นะครับ ผมไม่มีกระเป๋าตอนนี้ ที่เหลือก็คือผ้าใหญ่ผ้าใหญ่ปั๊บก็ยังไงก็เหลือกางเกงตัดกางเกงอีกตัวนึงนะ นี่ได้มา3ชิ้นมันต้องใช้4มันต้องใช้4ก็ตัดถุงเท้าแล้วกัน ก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะได้เป็น5ชิ้นครบแล้วเหลือไม่เป็นไรนะ ก็เติมไปกด F เติมเติมนี่ก็จะได้เตียงนอนละ ไว้เป็นจุดเกิดของเรานั่นเองเวลาเราตายนะโดนยิงตายโดนฆ่าตายอะไรอย่างนี้ ทุกอย่างก็ต้องดู fame point นะ แต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะส่วนมาก fame point ก็จะประมาณ30หรือ40นะบางเซิร์ฟไม่เท่ากันนะ fame point สำหรับการเกิดเมื่อตายครั้งหนึ่งมาเกิดเตียงปั๊บ fame point ก็จะลดนะตัวนี้ โอเคนอนโชว์เลยครับชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดคำว่าทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ